ประเทศ
ไทยรวมมาเนื้อกษากไทย เราเป็นภาษา รัก ในเก่งงูใส่ชุดไทยใส่ถั่ว ใส่ไทย
ลงคงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยให้
ล่วงมา ใครจะมา
ไทยนี่รักสงบ แต่
ที่โลก
ไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่าง
ไม่ใช่มาเท
พลังประเทศชาติไทยดาวีมีชัยชโย ค่านิยม 12 ประการดิ
ให้รวม12ประการ
1รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 2ซื่อสัตย์เสียสละอดทน
ได้
3กตัญญู
พ่อแม่
สุดหัวใจ 4ฝ่าย
เล่าเรียน
เพียรวิชา 5รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ 6ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา 7เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8รักษาวินัยกฎหมายไทย 9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทางกายใจ 12ใช้คิดอะไรให้
ร่วม
คุณธรรม8ประการ ขยัน ประหยัดเอาพูดด้วยสิซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
มีวินัย สุภาพ สะอาด
สะอาด
สามัคคี
สามัคคี
มีน้ำใจ เย้ เก่งที่สุดไอตองร้องเย่นี่หรือเปล่า ใช่ไหม เก่ง